เจริญพร วันนี้เป็นจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสำคัญทางจิตวิญญาณของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ เรียกว่า เรียกว่าวันสารท วันสารทเป็นวันที่นรก ปล่อยสัตว์นรกให้เป็นอิสระ คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบถึงวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนรกเป็นสถานที่ลงโทษ จะถูกทรมาน ถูกประหัตประหาร ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีเวลาได้หยุดพัก เพราะต้องดิ้นรนต่อสู้ อยู่กับความทุกข์ทรมานตลอดเวลา สัตว์นรกเมื่อถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ก็จะพากันแสวงหาอาหาร ด้วยความหิวโหย ญาติจึงเป็นที่หวังของสัตว์นรกทั้งหลาย เมื่อออกจากนรกก็จะมุ่งตรงไปหาญาติที่เป็นลูกเป็นหลาน ถ้าลูกหลานไม่ได้ทำบุญให้ ก็จะไปหาญาติห่างๆต่อไป ถ้าไม่ได้ก็จะไปหาเพื่อนฝูงที่สนิทกัน ถ้าไปหาใครแล้วก็ไม่ได้บุญ ก็จะพากันร้องไห้คร่ำครวญ แช่งด่า ญาติยี่เพื่อนเพื่อนทั้งหลาย แต่ถ้าได้รับบุญที่ญาติเหยหรือเพื่อนสนิทอุทิศให้ก็จะชื่นชมยินดีสรรเสริญเยินยอให้มีความสุขความเจริญ วันนี้จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ทำบุญทำกุศลต่างๆ มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเพื่อเป็นบุญแล้ว อุทิศให้ญาติของเราเจริญพร